ภรรยาหลวง จูน เพ็ญชุลี เคลื่อนไหวทันทีหลังมีข่าวลือสะพัดสาวคนสนิท หนุ่มกะลา ยอมจ่ายเงินสด สิบ ล้านให้ ความคืบหน้าล่าสุดกับกรณีของ จูน เพ็ญชุลี ที่ได้ยื่นฟ้องบุคคลที่สามเรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาท และศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นด้านเพจดังอรรถรสได้ออกมาโพสต์อัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นสุดร้อนแรง โดยระบุว่า ว้ายตายแล้วมีข่าวว่ามน.เตรียมหอบเงินสด สิบ ล้านไปให้คุณจูนในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ แถมยังลั่นกับสังคมว่าตนโดนกลั่นแกล้ง หลังจากที่ตกเป็นประเด็นทางสังคม ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะจ๊ะ โดยนางก็อัพรูปสวยๆปกตินั่นแหละ ก็มีทั้งลูกทีมไปให้กำลังใจ แต่ก็มีอีกหลายคนที่เข้าไปต่อว่า นางก็ตอบว่า ตอนนี้ต้องสู้ต่อกับสิ่งที่โดนกระทำ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ความจริงที่ยังไม่มีใครรู้ ต้องเก็บมันไว้อยู่คนเดียวสังคมต้องเข้าใจกันให้มากกว่านี้ เราโดนกลั่นแกล้งเข้าใจไหม ในแหล่งข่าวยังบอกอีกว่านางจะนำเงินสดไปมอบให้เลย ซึ่งถ้าจริงก็ดี ถือว่ายังรู้จักรับผิดชอบความผิดตัวเอง เพราะอยากให้เรื่องจบเร็วๆ และไม่อยากให้คนไปขุดคุยอาชีพเสริมอีกอย่างของสามีที่ทำร่วมกัน และต้องบอกว่าล่าสุด จูน เพ็ญชุลี นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังลือสะพัดสาวคนสนิท หนุ่มกะลา เตรียมหอบเงินสด สิบ ล้านให้ซึ่งงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ลอยตัวเหนือดราม่า โพสต์โมเมนต์อยู่กับลูกสาวระบุข้อความว่า วันนี้ได้ไปปล่อยพลังที่ฮาร์เบอร์แลนด์ก็จะแฮปปี้เป็นพิเศษ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Happy Meal เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Together Forever เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสุขของฉัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องมิว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกสาวเป็นเด็กเรียบร้อย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บี้มิวสาม year สาม month